เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถานเข้าตรวจสอบที่บ้านสวนไม่มีเลขที่ อยู่กลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน บ้านอีเลียน หมู่ 5 ตำบลหนองขอนกว้าง อำเภอเมืองอุดรธานี หลังได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้าน ว่ามีงูเห่าเข้าไปอยู่ในห้องนอน เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงได้นำอุปกรณ์เตรียมเข้าไปจับงู โดยมีนางสาวมินทาดา อายุ 42 ปี เจ้าของบ้านนำตรวจสอบ พร้อมกับชี้จุดที่งูนอนขดตัวอยู่ใต้โต๊ะชั้นวางของภายในห้องนอน โดยใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีก็สามารถจับงูตัวดังกล่าวเอาไว้ได้ พบที่ท้องมีบาดแผลฉกรรจ์เนื่องจากถูกเจ้าของบ้านใช้เสียมสับ ขณะที่ชูคอแผ่แม่เบี้ยและพ่นพิษใส่เจ้าของบ้านแต่หลบได้ทัน จากนั้นก็ได้เลื้อยเข้าไปหลบในห้องนอน และถูกจับตัวได้ในที่สุด นางสาวมินทาดาเล่าว่าตนเองนั้นเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่มาอยู่กับสามีที่จังหวัดอุดรธานีประมาณ 7 ปี โดยอาศัยอยู่ที่บ้านสวนแห่งนี้ก่อนเกิดเหตุ ตนกำลังทำงานบ้าน ส่วนสามีไปทำงานที่ต่างจังหวัด และลูกชายวัย 11 ปีกำลังนั่งเล่นกับลูกไก่พันไข่ที่เพิ่งซื้อมาเลี้ยงไว้ในเล้ารวม 80 ตัว อยู่ๆลูกชายก็ได้ร้องบอกว่าเห็นงูพยายามเลื้อยเข้ามาในเล้า คาดว่าจะมากินลูกไก่ ตนจึงได้วิ่งมาดูพบงูเลื้อยไปพันที่ล้อหลังรถกระบะ และชูคอแผ่แม่เบี้ย พร้อมกับพ่นพิษใส่ตน แต่ตนนั้นหลบทันและใช้เสียมที่ถืออยู่ในมือสับไปที่ลำตัวของมัน ขณะเลื้อยหลบหนีเข้าไปในช่องผนังห้องนอน จึงโทรแจ้งอาสากู้ภัยมาช่วยจับ โชคดีที่ตนและลูกชายไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใดค่ะ